สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านแกะศิลป์ริมนานำขั้นตอนการทำสีมาให้ชมค่ะ ผลงานแกะสลักจากไม้สักขนาด 30 x 45 เซนติเมตร ไม้หนา 3.5 เซนติเมตรค่ะ งานแกะสลักจากเครื่อง ขัดและเก็บรายละเอียดด้วยมือ เคลือบสีใสธรรมชาติเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ถัดมาเรามาลงสีรองพื้นกันค่ะ ข้อดีของการลงสีรองพื้น คือจะทำให้อายุการใช้งานใช้ได้นานขึ้น แล้วก็สีสดอยู่เสมอค่ะ และสีทองคำที่เราใช้วันนี้เป็นของ TOA Gold Acrylic Lacquer ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าสีทองคำอันนี้ผลิตจากอะคริลิกเรซินแท้ 100% นำมาผสมกับผงมุกทองคำเกรดพรีเมียมคุณภาพสูง ทำให้เกิดสีทองเหลืองเด่น เปล่งประกายระยิบระยับ ซึ่งใช้แทนการลงรักปิดทองได้เลยค่ะ เนื้อสีลื่นเช็ดล้างง่าย แถมเขายังบอกว่าไม่หมองดำนานนับ 10 ปีเลยนะคะ ต้านทานการเกิดเชื้อราได้ด้วย ที่สำคัญเลยคือไม่ผสมสารประหลอดและสารตะกั่วค่ะ แถมยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและผู้ใช้ด้วยนะคะ ชิ้นงานเราทาสีทับ2รอบนะคะ ตอนนี้ก็มาไล่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชิ้นงานกันต่อค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ผลงานหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ขอให้ทุกท่านได้รับพลังงานที่ดี มีสุขมีชัยยิ่งๆขึ้นไป สาธุค่ะ